สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีด้วยคนค่ะ วันนี้คือปกติแล้วเวลาเราเวลาเราเปิดมินิคอนเราก็จะร้องแต่เพลงแบบสนุกสนุกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่า ใช่วันนี้ก็มาแบบ สบายๆช้า
คงไม่เคยเห็นคงไม่เคยเห็นเราหย่อนตูดใช่ไหมคะ <laughs> แล้ววันนี้เราขอนั่งเพราะว่าเพราะว่าที่จริงตั้งแต่เราออกจากบ้านมาแล้วแล้วเราก็ทราบว่ามันครบหนึ่งปีอย่างที่อย่างที่อย่างที่วันนี้จัดงานกันขึ้นมานะคะบ้านดาวก็เป็นก็เป็นบ้านหนึ่งที่ครบหนึ่งปีเหมือนกันบ้านบ้านครัวก็เป็นบ้านหนึ่งครบหนึ่งปีบ้านสามีก็ครบหนึ่งปีเหมือนกันนะคะก็ปีที่ผ่านมาที่เราเลือกเพลงนี้ขึ้นมาร้องเพราะว่า
ๆใช่ครับ ใช่กิบกำลัง แล้วก็ ใช่
บรรยากาศในบ้านเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เราแต่ละคนทั้งสิบสองคนเนี่ยเราไม่เคย เรายังไม่เจอกับสังคมภายนอกแล้วก็แล้วก็เรายังเป็นอะไรที่แบบ เล่นกันโดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้แบบเราไม่ได้เราไม่ได้มองอย่างอื่นคือเราใช้ความเป็นเพื่อนกับมิตรภาพเข้ามาเป็นเป็นหลักซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น
ใช่
เพลงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นเพลงบอกว่าเออมันผ่านมาปีนึงแล้วนะแล้วก็หลายครั้งที่เราไม่ได้เจอเพื่อนๆนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอแบบเนี้ย
ครับ
ที่แบบเคยไปอยู่ที่ Impact Arena กับเรานะคะแล้วก็ ปีนึงที่ผ่านมาเราก็เลย อยากจะบอกว่าไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมกันนะคะคุณก็ยังอยู่ในหนังสือรุ่นรุ่นหกอยู่
ใช่ครับแล้ววันนี้ก็มากันเยอะมากครับ
นะคะ อือหือ
เห็นแล้วก็เออดีใจด้วยแล้วก็
ดีใจนะคะก็คิดว่าน่าจะล้นลานออกไปอีกนะคะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ผมว่า ร้านนู้นนะครับน่าจะล้นครับตอนนี้
ก็
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องทีมนะครับ
ใช่
เป็นคนทำให้
ขอบคุณมากๆเลย
จริงๆแล้วเนี่ยมี ไหนไหนอยู่ไหนเอ่ยขอขอผมดูหน้าหน่อย
เออ อ๋อ
เก่งมากๆเก่งมากๆเป็นเอ่อ
สวยค่ะชอบ
คนเก่งในบ้านดาวอีกหนึ่งคน
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่ายังมีคลิปอื่นอีกเยอะแยะเลยนะที่เราเข้าไปดูอ่ะ
ใช่ค่ะที่ที่จะบอกว่าจะบอกว่าที่ทำมามันไม่สูญเปล่านะคะพวกหนูได้เข้าไปซุ่มดูเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ ครับ
บ้านดาวไม่เคยทำอะไรให้สูญเปล่าค่ะจริง
ใช่ อืมเพราะว่า
เดี๋ยวนะชั้นบนมันจะล่วงลงมาใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นๆนะจ๊ะ ข้างล่างพี่ม้าหัวจะแบนอยู่แล้ว
เพื่อเพื่อเพื่อความแน่ใจว่าพวกเราเป็นชาวซุ่มจริงๆ
อ่า
เมื่อวาน
ทำไมคะ
คุณไปไหนมา
เมื่อเมื่อวานไปอะไรนะ
ไปทำอาหารใช่ไหม
ไปไปที่ไหนนะที่รัก เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วมีคนโพสต์บอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซี พี Kitchen ค่ะ นั่นเป็นรายการผมนะ
แต่แต่ว่าได้ข่าวว่าเขาทำไมนั่งใกล้กันจังอะคะ
เออเดี๋ยวแล้วใครจัดเก้าอี้ครับเนี่ยมันห่างกันจังเลย
มันหันจะจะโห แก้มันอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เอ่อ พอพอดีใส่ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
อืม
ซี พี Kitchen
ซี พี
นั่นแหละ
Kitchen
อืมนั่นแหละก็คิดถึงเฉย
อ๋อ ดีแล้วเราถามดูเฉยๆอ่า
ๆค่ะไม่ได้ว่าอะไรเหมือนกัน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซี พี Kitchen ครับ
ใช่ครับผมชนรงค์หอมชิดครับเช่นเคย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้คงได้สนุกกับหลายๆเพลงนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราเป็นช่วงต้นๆเราก็เลยอยากจะลองย่างค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนคิดถึงกันไหมครับเนี่ย โอ้โหขอเสียงได้ไหมครับทีหนึ่งมา สุดยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มี ที่จริงจะบอกว่ามีหลายครั้งที่เราเล่นมินิคอนแล้วก็แล้วก็บ้านดาวก็เป็นบ้านที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะเป็นบ้านที่ทุกคนก็ มาจากแบบทุกสารทิศเลยนะคะบางคนมายอมนั่งรถทัวร์มาจากต่างจังหวัด
ใช่ ไหนใครมาจากต่างจังหวัดบ้างครับ
อืม สุดยอดมากนะคะ
มีมาจากต่างหืมอันนี้ไม่ใช่แล้ว นี่มาจากดอยเหรอ มาจากต่างประเทศมีไหมครับ อ๋อนี่ไง
บินมาเลยเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนนะ ที่ไหนครับ
อ๋อ เปรูเปรู
นี่มาจากโฮจิมินห์ซิตี้ฮะ
โฮจิมินห์
เป็นสาวเวียดนามเอ้ยหนุ่มเวียดนาม
อ่า สาวเหรอคน
หนุ่มครับ
เรียกให้มันถูกสิ
เฮ้ยแต่บ้านเราครับ
เมื่อกี้เขาอุตส่าห์พกลูกขึ้นมา เดี๋ยวเรามีอีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงที่อยากจะร้องมานานแล้วแล้วก็แล้วก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะคะเพลงนี้ชื่อว่าเพลงเพื่อน
ครับ ครับ